สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพบกับรายวิชาเทคโนโลยีกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ในสัปดาห์ที่สิบนี้นะคะ เราขึ้นบทใหม่กันแล้วค่ะ บทที่สี่เรื่องโปรแกรมแก้หิวค่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนนะคะ เรามาทบทวนกันก่อนค่ะ เมื่อสัปดาห์ที่เก้านะคะ ครูให้นักเรียนนะคะทำใบกิจกรรมที่ สามจุดสาม ช่วยคุณพ่อปูกระเบื้องนะคะ นักเรียนหลายคนระบายสีกันมาได้อย่างถูกต้องนะคะ บางคนก็ใช้วิธีอื่นที่ไม่เหมือนของครูด้วย สวยงามมากเลยค่ะ ใครที่ยังไม่ส่งนะคะ สามารถส่งงานเพิ่มเติมได้ที่ ไลน์ Official ของครูเลยนะคะ อ่ะ ก่อนที่เราจะไปเรียนเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้สำหรับบทที่สี่กันนะคะ ข้อที่หนึ่งบอกว่าเราสามารถแก้ปัญหาโดยแสดงลำดับขั้นตอนที่ชัดเจนและครบถ้วนได้ค่ะ ข้อที่สอง เขียนโปรแกรมเบื้องต้นเพื่อให้ตัวละครเคลื่อนที่ได้ เขียนโปรแกรมเบื้องต้นหมายความว่าในบทนี้นะคะ เด็กๆป หนึ่งทุกคนเราจะเริ่มเขียนโปรแกรมด้วยบัตรคำสั่งกัน แต่เขียนยังไงนะคะ ครูอยากให้เด็กๆไปหยิบหนังสือมาค่ะ เปิดไปที่หน้า สี่สิบสอง สี่สิบสาม เดี๋ยวเราจะดูไปพร้อมๆกันค่ะ ในวันนี้นะคะ เด็กสองคนนี้โป้งกับก้อยเขาอยากทานไอศกรีมกัน แต่ก็อยากให้อิ่มไปซื้อนะ แต่ทำไมคะ ตามรูปอิ่มไปไม่ได้ อิ่มกำลังพักผ่อน พักผ่อนก็คือชาร์จแบตนั่นเอง อิ่มเป็นหุ่นยนต์นะคะ อิ่มต้องการการพักผ่อน ต้องการการชาร์จแบต เพราะฉะนั้นเด็กสองคนก็เลยคุยกันว่า งั้นเอาอย่างนี้ดีกว่า เดี๋ยวเราสองคนเนี่ยเดินไปร้านไอศกรีมกัน แต่ระหว่างที่เราเดินไปร้านไอศกรีมเนี่ย เราจะจดบันทึกแผนที่ด้วยนะคะ เราจะจดเส้นทางการไปร้านไอศกรีม ร้านไอศกรีมก็จะมีร้านเค้กอยู่ข้างๆ แต่เด็กสองคนนี้คิดว่าเดี๋ยวเราเดินไปแล้วเนี่ย เราจะจดไว้ด้วยเพื่อจะมาเขียนโปรแกรมให้อิ่ม เดินไปวันหลัง ฉลาดไหมคะโป้งกับก้อย วันนี้เราเดินไปก่อน เดี๋ยววันหลังเราให้อิ่มไปนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะว่าเด็กๆสองคนเนี่ย จดเส้นทางกันเป็นแบบไหน ครูก็จะมีคลิปวิดีโอการเรียนการสอนของสสวทให้เด็กๆดู งั้นเดี๋ยวเราไปดูกันเลยค่ะ
นี่คือแผนที่ที่จะเดินทางไปซื้อไอศกรีมกัน มาช่วยกันเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรคำสั่งเหล่านี้กันครับ โดยนักเรียนสามารถหยุดการเล่นคลิปไว้ก่อนเพื่อเขียนโปรแกรม เมื่อสำเร็จแล้วคลิกปุ่ม Play เพื่อตรวจสอบคำตอบกันครับ เรามาตรวจสอบคำตอบกันนะครับ เดินขวา เดินขวา เดินหน้า เดินขวา เอ๊ะ จะต้องมีคำสั่งอะไรต่อนะ ใช่แล้ว เดินขวา เดินหน้า เดินหน้า เดินซ้าย เดินซ้าย เดินหน้า เดินขวา เดินหน้า ซื้อไอศกรีมช็อกโกแลต ซื้อไอศกรีมสตรอเบอรี่ เด็กๆได้จำนวนของบัตรคำสั่งเท่ากันหรือเปล่านะ มาดูสิครับว่าโปรแกรมของครูใช้บัตรคำสั่งทั้งหมด สิบสี่ ใบ ดังนั้นจึงมี สิบสี่ คำสั่ง นักเรียนได้คำตอบแล้วใช่ไหมครับ ยังไม่ต้องตอบครูตอนนี้ก่อนก็ได้ เพราะจำนวนคำสั่งของเราอาจไม่เท่ากัน แต่นักเรียนสามารถช่วยให้โป้งและก้อยทำภารกิจสำเร็จแล้วใช่ไหมครับ เรามาตรวจสอบแนวทางคำตอบอีกสักแนวทางหนึ่งกันนะครับ เดินขวา เดินขวา เดินหน้า เดินขวา เดินหน้า เดินหน้า เดินซ้าย เดินหน้า เดินขวา เดินหน้า ซื้อไอศครีมช็อกโกแลต ซื้อไอศครีมสตรอเบอรี่ เส้นทางนี้นักเรียนจะใช้บัตรคำสั่งทั้งหมด สิบสอง คำสั่งนะครับ เราลองมาดูตัวอย่างการเขียนโปรแกรมในสถานการณ์อื่นๆกันบ้างครับ จากสถานการณ์ต่อไปนี้ เราลองมาเขียนโปรแกรมให้อิ่มตักน้ำกันดีกว่า โดยทางเลือกมีอยู่สองทางเลือก ทางเลือกที่หนึ่ง อิ่มจะต้องเดินขวา เดินขวา เดินขวา ตักน้ำ เดินลง เดินลง เดินซ้าย เทน้ำ ในทางเลือกที่สอง อิ่มจะต้องเดินหน้า ตักน้ำ เดินขวา เดินลง เดินลง และเทน้ำครับ ซึ่งทั้งสองทางเลือก ทางเลือกที่หนึ่งมีแปดขั้นตอน ทางเลือกที่สองมีหกขั้นตอน ทั้งสองทางเลือก อิ่มสามารถทำภารกิจได้สำเร็จเหมือนกัน แต่อาจใช้จำนวนขั้นตอนที่แตกต่างกัน นักเรียนเห็นแล้วใช่ไหมครับว่าการเขียนโปรแกรมเพื่อทำภารกิจอย่างหนึ่ง เราอาจเขียนโปรแกรมให้แตกต่างกันได้ แต่ผลลัพธ์ยังคงเป็นเป้าหมายที่เรายังต้องการเหมือนเดิม
วิดีโอใช่ไหมคะ นักเรียนดูแล้วในหน้าที่ สี่สิบสี่ นะ เป็นการเขียนโปรแกรมของโป้งและก้อย เส้นทางการไปซื้อไอศกรีมนะคะ เด็กๆสองคนเนี่ยจดบันทึกว่าควรจะเขียนบัตรคำสั่งยังไง เพื่อให้อิ่มเนี่ยเดินมาซื้อไอศกรีมให้กับเขาได้นั่นเองนะคะ อ่ะ บัตรแต่ละใบนะคะ จะแทนขั้นตอนการทำงานหนึ่งขั้นตอนด้วยกัน เริ่มแรกนะคะ บัตรเดินซ้าย บัตรเดินหน้า บัตรเดินขวา และบัตรเดินลงนะคะ โดยแต่ละกิจกรรมเราจะมีบัตรเพิ่มเติมให้ว่าเราจะไปทำอะไรนะคะ แต่ในกรณีนี้นะคะ เราจะมีบัตรให้ด้วยกัน สาม ใบ เพราะว่าโป้งกับก้อยต้องการไปซื้อไอศครีม เราก็เลยมีบัตรซื้อไอศครีมช็อกโกแลต ไอศครีมสตรอเบอรี่ หรือว่าซื้อเค้กนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นแต่ละบัตรก็จะทำงานได้แต่ละคำสั่ง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าครูบอกว่าโป้งกับก้อยไปซื้อก๋วยเตี๋ยว บัตรคำสั่งก็จะไม่เป็นซื้อไอศครีมแล้วนะคะ ก็จะเปลี่ยนเป็นการไปซื้อก๋วยเตี๋ยวแทน อย่างเงี้ยนะคะ แล้วแต่ว่าจะเลือกปฏิบัติอะไรนั่นเอง อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยนะคะ บัตรคำสั่งหลายใบสามารถนำมาเรียงต่อกันได้เป็นชุดคำสั่งหรือว่าเป็นโปรแกรมนั่นเอง อ่า นักเรียนดูนะคะ เห็นไหมคะว่าเราจะสั่งให้อิ่มทำอะไร เราก็จะมีชุดคำสั่งหรือว่ามีบัตรคำสั่งหลายๆบัตร ถ้าเรานำบัตรคำสั่งหลายๆบัตรเนี่ยมารวมกันเพื่อให้เกิดการเขียนโปรแกรมหรือเกิดการปฏิบัติงานขึ้น เราจะเรียกมันว่าชุดคำสั่งนั่นเองค่ะ ทีนี้เกร็ดน่ารู้ที่อยากจะให้นักเรียนได้ดูกันนะคะ ก็คือว่าสมัยก่อนเนี่ยเราใช้บัตรเจาะรูนะคะ สมัยก่อนนู้นเลยนะคะ เราใช้บัตรเจาะรูเนี่ยมาเพื่อออกคำสั่งให้กับคอมพิวเตอร์ทำงานนะคะ โดยคอมพิวเตอร์สมัยก่อนเนี่ยจะอ่านคำสั่งจากบัตรเจาะรูนะคะ โดยตำแหน่งของรูบนบัตรก็จะบอกว่าให้คอมพิวเตอร์ทำสิ่งใด สมัยก่อนอยากให้คอมพิวเตอร์ทำอะไรก็จะมีบัตรแบบนี้มาให้ ซึ่งเดี๋ยวนี้ไม่ใช้แล้วนะคะ เดี๋ยวนี้วิวัฒนาการทางคอมพิวเตอร์ก็มากขึ้นไปเรื่อยๆ เราสามารถเขียนโปรแกรมกันแบบง่ายๆเลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องมีบัตรเจาะรูแล้ว ไม่ต้องมีบัตรคำสั่งแล้วนะคะ ตอนนี้เราอยู่ป หนึ่ง เรายังเรียนเรื่องการใช้บัตรคำสั่งง่ายๆไปก่อน เดี๋ยวพอเราขึ้นไปอยู่ป สี่ ป ห้า ป หก นะคะ นักเรียนก็จะได้ใช้โปรแกรมในการเขียนโปรแกรมงงไหมคะ เราจะมีโปรแกรม Scratch ให้นะคะ แต่ว่าเราจะเขียนโปรแกรมโดยบล็อกคำสั่ง เราจะหยิบบล็อกขึ้นมา แล้วเราอยากจะให้ตัวละครเกิดการปฏิบัติงานยังไงได้ โดยการเอาบล็อกมาเรียงต่อกัน ให้เกิดเป็นโปรแกรมหนึ่งโปรแกรม ฟังแล้วน่าสนุกไหมคะ อ่า เดี๋ยวเราอยู่ป สี่ เราจะได้เรียนกันนะคะ ตอนนี้เรายังเป็นน้องป หนึ่ง อยู่ เราเรียนเรื่องการวางบัตรไปก่อนนะคะ และแต่เกร็ดน่ารู้นี้ก็ทำให้นักเรียนได้รู้ว่า อ๋อ คนสมัยก่อนเขาเขียนโปรแกรมโดยใช้บัตรเจาะรูนะ นะคะ อ่า เดี๋ยวเราไปดูกันต่อเลยค่ะ อิ่มนะคะก็ได้ชาร์จแบตเตอรี่เต็มเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็เด็กๆสองคนก็ฝากให้อิ่มเนี่ยไปซื้อตามกับบัตรคำสั่งเลยค่ะ ไปซื้อไอศกรีมตามบัตรคำสั่งที่โป้งกับก้อยเนี่ยไปสำรวจแผนที่มาเรียบร้อยแล้ว เขียนบัตรเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาลองทดสอบให้อิ่มไปทำดูนะคะ สองคนนี้ก็แบบ ใจจดใจจ่อเลยนะคะ มีอยู่ด้วยกัน สิบสี่ ขั้นตอนนะคะ เวลาสองชั่วโมงผ่านไป ทำไม ทำไมคะ ทำไมอิ่มยังไม่กลับมาอีกนะคะ สองคนนี้เริ่มรู้สึกว่าหิวแล้ว แล้วอิ่มหายไปไหนตั้งสองชั่วโมงนะ อ่านะคะ เกิดอะไรขึ้นกับอิ่มกันแน่นะคะ พ่อเห็นว่าโป้งกับก้อยเนี่ยเริ่มไม่สบายใจก็เลยเข้ามาถาม ได้รับคำตอบว่าเด็กๆสองคนเนี่ยเขียนโปรแกรมให้อิ่มไปซื้อไอศกรีมนะ แต่ตอนเนี้ยสองชั่วโมงผ่านไปแล้วยังไม่กลับมาเลยนะคะ คุณพ่อก็เลยบอกว่าอ่ะเราสั่งให้อิ่มทำอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวพ่อเนี่ยจะเป็นคนไปดูให้ นะคะ พ่อก็เลยเดินมาเจออิ่มที่หน้าร้านไอศกรีม แต่สิ่งที่เจอนี่คืออิ่มถือไอศกรีมสองแท่งอยู่ในมือนะคะ ละลายแล้วด้วยเนาะ มีทั้งช็อกโกแลต มีทั้งสตรอเบอรี่เลย คุณพ่อก็เลยโทรไปบอกกับ เอ่อ ก้อยนะคะ ว่าเนี่ยพ่อเจออิ่มแล้วนะนะคะ แต่สภาพที่เจอเนี่ยคุณพ่อต้องหิ้วอิ่มกลับมาเลย เพราะอะไรคะนักเรียน เพราะว่าอิ่มแบตหมดนั่นเองนะคะ ที่สำคัญเนี่ยพ่อบอกว่าเราเนี่ยจะต้องชัดเจนแล้วก็ใส่คำสั่งให้ครบทุกขั้นตอน ก่อนที่จะสั่งให้อิ่มทำอะไรก็ต้องตรวจเช็คสภาพหุ่นยนต์ด้วยเนาะว่าแบตเขาอยู่ครบถ้วนสมบูรณ์หรือเปล่า สั่งไป ดีนะที่อิ่มไปดับเครื่องดับอยู่ที่หน้าร้านไอศกรีม ไม่ไปดับอยู่กลางคลองกลางทะเลอย่างเงี้ยเนาะ อ่ะนะคะ เด็กๆสองคนก็เลยบอกว่างั้นเดี๋ยวเราวางแผนเขียนโปรแกรมใหม่ให้สมบูรณ์ขึ้นนะคะ ระหว่างที่เรามาเขียนโปรแกรมใหม่เนี่ยก็จับอิ่มไปทำไมคะ ไปชาร์จแบตให้เต็มนะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ดึกแล้วก้อยก็เลยรู้สึกง่วงนอน ขอตัวเข้านอนก่อนนะคะ แต่ว่าโป้งเนี่ยยังสนุกอยู่ ก็เลยลองสลับบัตรคำสั่งมั่วๆดู แล้วก็ดูซิว่าจะเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ใส่ไปให้กับอิ่ม สุดท้ายอิ่มทำตามโปรแกรมที่เขียนมั่ว ก็เลยทำไมคะ เดินตกลงบ้านไปเลยค่ะ ถามว่าพฤติกรรมแบบนี้ถูกต้องไหมคะ ไม่ถูกนะ เพราะว่าเขียนมั่วๆก็อาจจะเป็นอันตรายกับหุ่นยนต์เราก็ได้ใช่ไหม ตกลงไปเครื่องอาจจะพังอีก เราต้องมาซ่อมอิ่มกันอีกเนาะ อันนี้ก็ไม่ถูกต้อง ถ้าจะเขียนให้เขาทำงานก็ควรจะเขียนให้ถูกต้องครบถ้วนตรวจสอบให้ชัดเจนว่าโปรแกรมที่เราเขียนเนี่ยใช้ได้หรือไม่นั่นเอง อ่า จบไปแล้วนะคะ คำถามชวนคิด ถ้าเขียนโปรแกรมไม่ครบถ้วนจะทำให้เกิดผลลัพธ์อย่างไรคะ เด็กๆคิดว่าจะทำให้เกิดผลลัพธ์อย่างไร ติ๊กตอก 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 อ่า นะคะ ถ้าเราเขียนโปรแกรมไม่ครบถ้วนนะ ก็จะทำให้อิ่มตกบ้านแบบเมื่อสักครู่นั้นเลยนะ อาจจะเกิดเหตุการณ์ไม่ดีขึ้นกับหุ่นยนต์ของเรา หรือว่าโปรแกรมของเราจะทำงานได้ไม่สำเร็จนะคะ อ่า เรามาดูแบบฝึกหัดท้ายบทกันเลยค่ะ ในหน้าที่ ห้าสิบหก นะคะ อันนี้แบบฝึกหัดท้ายบทอยู่ในหนังสือ เด็กๆหยิบหนังสือมา ไม่ใช่แบบฝึกหัดนะ หนังสือเล่มใหญ่นะคะ หนังสือหน้าที่ ห้าสิบหก นะคะ เขียนโปรแกรมเพื่อเดินไปซื้อเค้ก เรามีหน้ากระดาษให้แล้ว เด็กๆหยิบดินสอขึ้นมาค่ะ อ่า แล้วเราก็วาดลูกศรลงไปเพื่อที่จะเดินทางไปซื้อเค้ก อันนี้ในหนังสือนะ ครูต้องย้ำอีกรอบหนึ่งว่าเราทำในหนังสือไม่ได้ในแบบฝึกหัดนะคะ อ่าค่ะ อันแรกเลยคือเดินขวานะคะ ต่อไปเลยคะ เดินขวา เดินหน้าใช่ไหมคะ เดินขวา อ่า แล้วก็เดินหน้าค่ะ เสร็จแล้วก็เดินซ้าย เดินซ้าย เดินซ้ายนะคะ เดินซ้ายแล้วก็ขึ้นข้างบน เดินหน้าค่ะ เสร็จแล้วก็เดินขวาเพื่อไปซื้อเค้กนั่นเอง อ่า เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่ะ เด็กๆหยิบดินสอมาหยุดคลิปค่ะ แล้วก็วาดลูกศรลงไปได้เลย ถ้าเด็กๆคนไหนนะคะ อยากระบายสีตามบัตรคำสั่งก็ได้นะ เด็กๆหยิบสีมาสีชมพูแล้วก็วาดเดินขวา หยิบสีเขียวมาเดินหน้านะคะ หรือหยิบสีส้มมาเดินซ้ายก็ได้นะ ใครที่มีสีอยากระบายให้สวยงามก็ได้ค่ะ แต่ถ้าใครบอกว่าหนูไม่มีสีเลย มีแต่ดินสอก็ใช้ดินสอวาดได้เหมือนกันนะคะ ถ่ายรูปส่งงานมาที่ ไลน์ Official เดิมเลยนะคะ ไลน์ Official เดิมของครูเลยนะคะ วันนี้เราทำในหนังสือกันนะ อ่ะ ใครนะคะที่ตามงานไม่ทันนะคะ หรือว่า ทำมาแล้วบางงานก็ทำบ้างไม่ทำบ้าง อยากจะรู้ว่าครูสั่งอะไรนะคะ นักเรียนมาดูคลิปย้อนหลังได้ที่ช่องของครูแอมสุขใจวิทยานะคะ นักเรียน search ไปที่ YouTube จะมีช่องของครูอยู่ แล้วก็จะมี playlist ให้ทั้งหมด สิบ playlist นะคะ ครูได้เรียงลำดับคลิปวิดีโอไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ จะมีคลิปวิดีโอตั้งแต่ป หนึ่ง ถึงป หก นักเรียนก็เข้าไปดูของป หนึ่ง นะคะ ว่าสัปดาห์ที่เท่าไหร่ที่เรายังไม่ได้เรียน ใครที่สงสัยว่างานของตัวเองเนี่ยครบหรือเปล่านะคะ นักเรียนก็สอบถามมาได้ที่ ไลน์ Official เลย คุณครูก็จะตอบให้ นักเรียนก็กลับไปเรียนได้ย้อนหลังได้ไม่ต้องเครียดนะคะ ครูก็จะกลับมาตรวจงานให้กับนักเรียนในแต่ละรายสัปดาห์ งานทุกชิ้นของนักเรียนก็จะเป็นคะแนนเก็บแต่ละตัวชี้วัดในรายวิชาวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นทุกชิ้นงานที่นักเรียนทำมีผลกับคะแนนของนักเรียนเองด้วยนะคะ อ่ะสำหรับสัปดาห์นี้ก็พอแค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในสัปดาห์หน้า สำหรับสัปดาห์นี้ สวัสดีค่ะ